ปกติไข้เลือดออกเนี่ยมันจะระบาดเยอะช่วงประมาณหน้าฝนนะครับแต่ว่าอย่างปีนี้เนี่ยก็ระบาดเยอะตั้งแต่ต้นปีเหมือนกันมันมาจากยุงเราก็ต้องไปกันยุงในกรณีที่เราควบคุมเรื่องยุงไม่ได้จริงๆปัจจุบันมีวัคซีนไข้เลือดออกที่ค่อนข้างปลอดภัยนะ สำหรับอาการของไข้เลือดออกนะครับจริงๆต้องบอกว่าทั้งในเด็กกับในผู้ใหญ่เนี่ยอาการใกล้เคียงกันมีตั้งแต่คนที่เป็นแบบเบาๆไม่หนักมาก3วันไข้หายจนถึงขั้นหนักมากคือไข้สูงมากก็เสียชีวิตแต่ว่าการป้องกันนะครับก็มันมาจากยุงเราก็ต้องไปกันยุงใช่ไหมครับวิธีกันยุงที่ดีที่สุดก็คือกำจัดแหล่งยุงในบริเวณบ้านนะครับก็กำจัดแหล่งน้ำนะครับผมในกรณีที่เราควบคุมเรื่องยุงไม่ได้จริงๆยังไงก็คงต้องเจอยุงบ้างสุดท้ายก็คือการป้องกันด้วยวัคซีนมันจะลดโอกาสการนอนโรงพยาบาลได้ประมาณ 80% ความหมายคือมันไม่ได้กันไข้เลือดออกได้ 100% นะแต่อย่างน้อยถ้าเป็นเนี่ย 80 คนไม่ต้องนอนโรงพยาบาล